มาซาทาดะอิชิอิ เผยสาเหตุเปลี่ยน สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยแบบยกชุดเพื่อสู้กับซาอุดิอาระเบีย สวัสดีครับท่านผู้ชม คิดว่าทุกท่านมีความสุขความชื่นมื่นกับผลของการที่ฟุตบอลทีมชาติไทยเสมอกับซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้ทีมชาติไทยมีคะแนน ห้า คะแนน เพื่อเข้ารอบ สิบหก ทีม และได้ข่าวว่าตอนนี้เราจะเจอกับอุซเบกิสถาน ผลการแข่งขันของทีมชาติไทยกับเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วที่แฟนๆสงสัยคือทำไมเปลี่ยนผู้เล่นยกชุด เพื่อมาเจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทำได้ดีด้วย เสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์แบ่งคะแนนจากซาอุดิอาระเบียได้มาอีกหนึ่งคะแนน มาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทย เผยสาเหตุที่เปลี่ยน สิบเอ็ด ตัวจริงแบบยกชุด ในเกมที่เสมอกับซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ช้างศึกทีมชาติไทย เสมอทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอเชียนคัพในฐานะอันดับสองของกลุ่ม เอฟ ล่าสุดมาทาซาดะอิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยเผยว่า ตัดสินใจเปลี่ยนผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงแบบยกแผง เพราะมั่นใจในคุณภาพของนักเตะไทยทุกคน เหตุผลสำคัญที่ทำให้กล้าตัดสินใจเปลี่ยนตัวจริงทั้ง สิบเอ็ด คน จาก สอง เกมแรกเป็นเพราะตลอดช่วงเวลาที่เราซ้อมด้วยกันมาเกือบหนึ่งเดือน ผมได้เห็นคุณภาพของนักฟุตบอลแต่ละคน เลยทำให้ตัวผมมีความกล้าที่จะเปลี่ยน อิชิอิกล่าว สำหรับการวางแผนต่างๆ เราไม่ได้มองแค่การมาทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพเพียงอย่างเดียว แต่เราได้มองถึงโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทั้งสี่นัดที่เหลือของเราอีกด้วย ซึ่งเราต้องมองแผนการเตรียมทีมระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เกมรอบต่อไปอุซเบกิสถาน เรายังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ เพราะเราต้องมองเกมต่อเกม และหลังจากนี้เราจะทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมต่อไป เผยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยที่แข่งขันกับซาอุดิอาระเบียไปแล้ว ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สรานนท์ อนุอินทร์ผู้รักษาประตู สุพนันท์บุรีรัตน์ สุพันธ์ทองสง จักรพันธ์ไพรสุวรรณ สันติภาพ จันง่อม กฤษดากาแมน สารัตอยู่เย็น เจริญศักดิ์วงกร วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ ธีรศักดิ์เผยพิมาย สามารถยันเสมอกับซาอุดิอาระเบียได้ พวกนายสุดยอดจริงๆ ขอปรบมือให้ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานที่อัลยานูฟสเตเดียมในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก แล้ว T-Sport เจ็ด สร้างผลงานได้สุดยอดจริงๆ มาซาทาดะอิชิอิขอบคุณที่ให้ความสุขแก่คนไทย รวมทั้งผู้เล่นทุกคนด้วยขอปรบมือให้จริงๆ ติดตามชมติดตามเชียร์ต่อไปกันยาวๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ